สวัสดี ข้อลาวรายวันพี่น้องลาวรายวันเนาะ ขอโทษเมื่อวานในวันที่25ส่งบ่ได้ ติด ก็เลยส่งบ่ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มื้อนี้วันที่26เด้อมื้อนี้เด้อส่งได้อยู่สิลงแต่หากสิส่งได้3น้อยหนึ่งแหม สิส่งได้3ลาว3ลาวลาวที่4ลาวสตาร์ หาบ่เห็นเขาบ่ขึ้นมาจังไดบุได้3ลาวได้ตั้งแต่ สิได้ตั้งแต่ลาวสามัคคี กับลาวสามัคคี VIP กับ ลาว VIP เด้อพี่น้องเด้อ อย่างสิได้คือ3อย่าง ก็ มัน เป็นวุ่นวายจังได๋บ่ถึงหมอลำเสียงหยังมันก็เลยหลุดไปแหม ลาวสตาร์หาบ่เห็น วันนี้สิพยายามหาให้ได้อย่างกี่ไร่ก็ให้ได้2ลาว3ลาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอาลาว วันที่24มายืนยันเนาะ เนี่ยแตกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้ใดเข้าเล่นก็สิได้อยู่ตัวเนาะ จับคู่ว่าแต่ไอ้วิ่งบ่ได้แต่ว่าจับคู่ตรงๆ56เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็มาเข้า12อีก12หลุดอีก ลาว VIP บ่เข้าก็มาเข้าหลุด หลุดเก็ดหลุดหนึ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะสักเขาวันที่24เข้า3รอบเนาะพี่น้องเนาะ วันที่25เบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่ก็เข้าอยู่พี่น้องเข้า2 3รอบคือกันแต่ว่า หากบ่ได้ส่งมันยุ่งยากเนาะที่25บาดนี้วันที่26เด้อมื้อนี้เด้อ ทำคลิปสวยๆนี่10โมง11โมงนี่ล่ะ สิส่งทันอยู่ดอกเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามไปขอโทษที่บ่ได้ส่งวันที่25อันนี้วันที่26พี่น้องส่งแล้วได้ส่งสิพยายามส่งให้ได้ตลอด เพราะว่ามันเป็นจังไดมันติดภารกิจหลายอย่างคือว่ามันเป็นงานวัดเนาะ งานบุญเดือน4ปู่ก็เลยอดโอ้ยกันแตกดีกระดอกกระเดียเอาปฏิผู้ใดเข้ามาส้มผู้ใดมาติดต่อผู้ใดติดตามกะ ติดตามไปเด้ออย่าถิ่มอย่าปากกันเด้อสิ พยายามส่งให้เมื่อซุมื้อนั่นละ มีวันที่25ที่ปู่ได้เว้าไปเนาะ บ่ได้ส่งก็มีผู้เบิ่งหลายแล้วล่ะ80 90คน100คนไปมาแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เขามาส้มมาเสียกันหลายๆเด้อให้กำลังใจปู่ขุน แม่นๆลาวพัฒนากระแตก2มื้อซ้อน กะวีเอ้ยห้าน้อยก็ไปได้คุมือ ผ่านซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ติดบ่หลุดบ่ล่วงพี่น้องไปได้ผู้ใดติดตามโอ้ยสบายมากเลย ติดตามปู่ขุนผู้ใดเข้ามาก็ได้เอ้า ก็เห็นว่า เข้ามาแล้วแมวก็มานอนเอ้ยแมว ให้มันนอนนอนลงนอนลงแมวนอนลงเร็วนอนลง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 หันละนอนลงหันละ นอนลงหันละมันมานอนบังกะ ผู้ใดเข้ามาติดตามเข้ามาไลค์มาแชร์กดไลค์กดแชร์เด้อกดกระดิ่งติดตามใหม่ผู้ใดเข้ามาใหม่ผู้ใดหัวตาเห็น ผู้ใดหัวตาพ่อลาว สามัคคี ลาว VIP ลาว ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP ลาวสตาร์บ่มีแล้วมื้อนี้เด้อ ของวันที่ 26 หาบ่เห็น อดเอาเนาะ เบิ่งสามลาวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงอาจสิ ของวันที่ 27 อาจสิหาเห็น ติดตามให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปไสดอกว่านี่ สิพยายามจัดให้ได้ตลอดเด้อ คันมื้อใดบ่ได้กะ บ่ได้ส่งกะเห็นเบอร์โทรปู่ทิ้งไว้อยู่เด้อ โทรมาถามปู่เบิ่งเด้อ คันบ่เห็นผู้ติดตามก็ได้ ให้ติดตามตลอดเด้อพี่น้องเด้อ คันมื้อใดบ่เห็นก็โทรมาถามเบิ่งมันติดของอีหยัง เบอร์โทรทิ้งไว้นี่ละ นี่เบอร์โทรนี่เห็นบ่นี่ 0630917758 นี่เบอร์โทรปู่ โทรมาเลย ว่าเป็นหยังคือบ่ส่งละลาวรายวันมาวาจั่งซี้เนาะ ปู่ก็สิได้ตอบคำถามไปเด้อ เอา วันนี้ก็ <coughs> ได้สามน้อยพี่น้อง เอ้ย ได้สามลาว เฮ็ดแต่ลาว ลาวกับน้อยเลยก็หลงเว้าเนาะ ได้ตั้งแต่ลาวสามัคคี กับลาวสามัคคี VIP กับลาว VIP เด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์หาบ่เห็น อ่ะ วันที่ 26 เข้ามา เข้ามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ติดตามกันหลายๆ คน มาเข้ามาติดตามหลายๆ มาติดตามกันหลายๆ อ่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เข้ามาแล้ว เข้ามาไลค์มาแชร์ให้เด้อ อ่ะ จัดไป ลาวสามัคคีรายวันนี่ วันที่ 26 รายวัน เอา จับคู่ หนึ่ง สอง บ่มีแต่ลาวสตาร์พี่น้อง มื้อนี้มาบ่ครบ มาสาม หนึ่ง สอง เข้าสาม เข้าสามลาวก็โอเค กับมาตรฐานแล้วนะพี่น้องเนาะ 07 เดี๋ยวสิพยายามหาให้ได้ตลอด 34 34 34 45 45 45 45 แล้วก็ 45 01 01 01 แล้วก็ 12 เอา 12 มาแล้วมันสิมาดูแท้ 01 03 พี่น้อง 0 เด้อนี่เด้อ 03 ใจลอยไปไสน้อ เข้าป่าเข้าดงไปแล้วใจก็ได้ 03 03 03 1 2 3 4 5 6 04 04 วิ่ง อันวิ่งนี่รูดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รูดเลยรูดเลย วิ่ง รูด 1 2 1 2 รูด 1รูด 2 วิ่งรูด 1รูด 2รูดให้ได้พี่น้อง กลมเด่น 1 2 ตัวร่อง 03 03 ตัวร่อง ลาว สามัคคีพี่น้อง บัดนี้ลาว สามัคคี VIP ลาว ลาว สามัคคี มัคคี คี VIP VIP สามัคคี VIP จับคู่ จับคู่ 95 95 แล้วก็ 50 เอาเทละสามละสี่ รอบเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ เขาดีขนาดล่าไม่นี่ก็ได้ ติดต่อกันมาบอกกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตามก็ได้ วันที่25หลุดไปวันที่26ก็เขามาเบิ่งต่อ ผู้ก็ได้บอกน้องๆว่ามันอาจสิติดปัญหาในจักหน่อยมันติดงานบุญ61 61 61 57 57 57 85 เฮ้ย จ่อกันแท้เนาะ 85 บ่เป็นหยัง ลืมข้าว เขียนจ่อกัน 85 85 กะ 54 54 แล้วก็ 54 546 65 1 2 3 4 5 6 7 วิ่งเอาไว้นี่พี่น้อง วิ่ง วิ่ง กระดาษยังกว้างอยู่ดอก วิ่ง 95 95 วิ่ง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  ผมเด่น 95 เสียดายได้สามลาวเนาะพี่น้องนะ สามลาวก็รวยแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสิหาให้อีก วันที่ 27 สิหาให้ได้ครบหมดสุลาว ผู้ใดเข้าเป็น ผู้ใดเล่นเป็นก็เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเข้ามาเบิ่งหลายอยู่ สิไคอยู่ดอกติ ผู้ใดเข้าเล่นลาวอันนี้ก็คอมเมนต์มาให้ปู่ฮู้จักแหน่เด้อ ปู่เห็นแต่ผู้เบิ่ง บ่ทันเห็นผู้คอมเมนต์มาว่าได้เล่นได้หยังบ่ ได้เข้าบ่ เห็นแต่มีผู้เบิ่งอยู่ อ่ะ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาแล้วก็มาคอมเมนต์มาบอกปู่แหน่ ผู้ใดเข้ามาจังใดก็ได้ ร่ำรวยจังใดก็ได้ เอ้า คันได้ร่ำได้รวยก็คอมเมนต์มาให้ปู่เห็นแหน่เด้อ อ้าว ลาว VIP บัดนี้ลาว เขียนมงงมงไปปู่ก็ได้ ลาว VIP ว่าแต่เลขเข้าเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยัง IP ว่าแต่เลขเข้าเลขแม่น ใส่ได้ทั้งนั้น จับคู่ 97 97 87 87 61 61 61 61 70 70 70 90 90 90 96 96 94 94 วิ่ง วิ่ง 97 97 วิ่ง พี่น้อง ในสามลาวเด้อพี่น้องเด้อ หาบ่ครบ ขอโทษขออภัย ธรรมดามันมีสี่ เกิดจังได๋จังมาได้สามนั่นนี่แหม 97 วิ่ง เมื่อคืนนี่เบิ่งจังได๋ก็บ่เข้า มื้อเช้านี่เบิ่งอีกก็บ่มา ได้ส่ำนี้ กลมเด่น 97 ตัวรอง 70 ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์บอกต่อๆ กันไปเด้อ 063 นี่คือเบอร์โทรปู่ขุน 091 91 77 758 58 เข้ามา เข้ามาพี่น้อง เข้ามาหลายๆ ปู่ขุนเนี่ยมีผู้เบิ่งหลายๆ เด้ ยอดไลค์หลายๆ เด้อ คันเบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณา ผู้ใดเข้ามาแล้วร่ำรวยก็บอกมา โทรบอกแน่ คอมเมนต์มาให้เห็นแน่เด้อ มีเมื่อคืน 25 ล่ะบ่ได้เห็นกัน วันที่ 24 ก็เห็น ที่ 26 ก็เห็น อ้าว บาดนี้สิให้พยายามให้เห็นตลอดเด้อ คันบ่เห็นก็สิบอกทางช่องอื่นไป หรือบ่ซั่นก็ให้โทรมาเด้อ เอฟซีเด้อ ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็ได้มาโทรมาถาม ว่าเป็นจังไดคือปล่อยคือขาดการปล่อยติดต่อกันหวังสิเด้อ เอ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ให้เอฟซีมาโชคๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคน ผู้ใดมาติดตามลาวรายวันของปู่ขุนน่ะ ลาวสามัคคี ลาว สามัคคี ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP เด้อ เข้ามาเบิ่ง อ้าว ลาวสามัคคีรอบแรก มันเป็นจังซี่ล่ะ ปู่จัดมาจังซี่เนาะ ก็เบิ่งตามเกมที่เขาออกมานั่นล่ะ รอบแรกกะ ลาวสามัคคี จับคู่ 12 07 34 45 01 03 04 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 03 ลาวสามัคคี VIP 95 50 61 57 85 85 54 65 วิ่ง 95 พี่น้อง กลมเด่น 95 รอง 57 ลาว VIP 97 87 61 70 90 96 94 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 70 พี่น้อง เอ้า มื้อนี้ได้สามลาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาใหม่ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็เป็นน้อง มันให้ว่าหัวตาจัดใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามากะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่ว่า เบิ่งอันนี้อันนี้ ให้ปู่ได้ฮู้จักแหน่ว่าเห็นผู้เบิ่งหลายอยู่ เข้ามาหลายแล้วล่ะ เป็นจั่งใดเขาเล่นประสบผลสำเร็จบ่ แต่ว่าเห็นแตกสามอย่างสี่อย่างสิมันเข้าท่าเลยเนาะ เอฟซีผู้เข้ามาใหม่ ผู้เข้าช่องใหม่นี่ ช่องรายการใหม่นี่ บ่แม่นช่องใหม่ช่องเก่าแล้วล่ะ รายการของปู่ขุนคือเก่านั่นล่ะ 16 พารวย Channel กับตาขุนพารวย ไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อ กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆ โชคๆ มั่นๆ กันทุกผู้ทุกคน ลาวรายวันบ่แม่นฮานอยเด้ หลังฮานอยหลังเขาออกมาก็แม่นต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ รอบดึกจาก 2 ทุ่มกว่าไปบ่ 2-3 ทุ่มไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆ เงินไหลนองทองไหลมา โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อ วันที่ 26 นี่ มื้อแลงนี่ล่ะ ให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคน สวัสดี